ครับสวัสดีครับแต่ตอนแรกครับที่ซ่อมแอร์ บ้าน SAMSUNG INVERTER นะครับ ตอนนี้ ก็มีปัญหานะครับ ก็ run ไม่ได้อีกแล้ว ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ Smart Inverter นะครับ โอเคตอนนี้ <coughs> แมวมาใส่เกจนะครับวัด R22 ไอ้เกจวัดน้ำยา R410 นะตอนนี้ไอ้ R22 แต่ว่าใช้ข้อต่อวัดนะครับ วัด R410 ตอนนี้ก็ยังมีตัดดับอยู่นะครับ หลังจากก่อนหน้านี้มีเปลี่ยน C เปลี่ยน capacitor อะไรต่างๆไปนะครับ แต่ว่าตอนนี้ จะไม่มีตัดดับแล้ว นะครับ อาการตัดดับตัวนี้จะหายไป ตัวนี้จะไม่ดับแล้วนะครับ แต่ว่าจะทำ ต่อนะครับ เดี๋ยวเราดูแป๊บหนึ่ง ตัวนี้ตัดอยู่นะครับ เดี๋ยวก็จะทำงานใหม่นะครับ เหมือนอัดท่อแรงอัดไม่ขึ้นนะครับ ท่อไฮท่อคอมเนี่ยอัดไม่ขึ้น เหมือนมันตันในระบบเลยไงนะฮะ ใช่ไหมว่าจะลอง ปล่อยน้ำยาแล้วก็แวคคัมเติมน้ำยาใหม่ดูนะครับ แล้วก็เติมน้ำมันนิดๆหน่อยๆด้วย เดี๋ยวเราดูนี่ มีทางเดียวต้องลอง บอร์ดนั่นน่าจะตัดไปนะครับ เพราะว่าไม่มีตัดดับแล้วก่อนหน้านี้มีตัดดับอยู่ ไฟจะดับไปด้วยนะก่อนหน้านี้ตอนนี้ไม่ดับแล้ว แต่ว่าตัดคำสั่งคอมเพรสเซอร์แทนไอ้นั่นแทนคอยล์ร้อนแทน ตั้ง AC มาดูคำสั่ง N ก็ ค่าแรงไฟสวิงนะครับ สื่อสารได้นะครับ ตั้ง AC 700 โวลต์นะฮะตอนนี้ ตัวดิจิตอล77 104 37 103ก็เป็นพันสวิง โอเค เริ่มทำงาน 1 แอมป์ ดู น้ำยา1 แอมป์นะครับ คอมยังไม่ดูดเลย เริ่มดูดแล้วนะครับ 1 แอมป์กว่าๆดันไม่ขึ้นนะ นี่ครับอยู่ที่160 psi นะครับเหลือดูด เรื่อยๆอยู่2แอมป์140ละ2แอมป์กว่า ตอนนี้ต้องลองทุกอย่างนะครับ เหลือดูดอยู่ที่150 psi นะครับ2แอมป์ 2.43 2แอมป์กว่า ดันไม่ขึ้นก็ตัดสั่งตัดละ ขึ้นไม่ไหวแรงครับ ตันหมดอันนี้ก็ไม่ร้อนนะท่อไฮเนี่ยอุ่นๆนะครับ ยังเหมือนเปิดไม่เต็มที่ โอเค เดี๋ยวจะลองปล่อยน้ำยา ทิ้งดูนะแล้วก็แวคคัมใหม่ดู พี่ครับ วันปิดแอร์ให้ช่างหน่อยครับ พี่ครับ ปิดรีโมทอย่างเดียวก็ได้ครับ ครับปิดรีโมทแอร์เฉยครับ ไม่ต้องครับไม่ต้องปิดเบรกเกอร์ครับ เลยนี่ลมหมุนนะตัดแล้วนะครับ ก็มีตรงเดียว การก้ำกึ่ง โอเค เดี๋ยว มี2อย่างจะปล่อยทิ้งหรือดูดเก็บน้ำยานะครับ น้ำยา โอเคเดี๋ยวขอดำเนินการแป๊บหนึ่ง ไม่สะดวกนะฮะถ่ายมือเดียว โอเคตอนนี้ขึ้นมาก็เปิด วาล์วนะครับให้น้ำยานะไหล ผ่านเกจนะครับเข้าถังแช่น้ำแข็งนะครับ มันสองถังเปล่านะครับ แรงดันเยอะอยู่ก็ให้ ขาดไม่ได้คือน้ำแข็งนะครับ
เป็นยังไงครับ
อ๋อเดี๋ยวจะลองถ่ายน้ำยาดูครับ อัดไม่ขึ้น โอเค ตอนนี้กำลังไหลเข้าถัง
เอาน้ำเย็นไหม เอาน้ำมะพร้าวไหม
ไหลเข้าระบบถังน้ำยาอยู่นะ พอให้แรงดันเหลือน้อยก็ ปล่อยแล้วก็แวคคัมเลยนะครับ โอเค ขอดูเก็บสักพักนะครับ นี่นะครับ ดู เกจน้ำยานะครับ จะค่อยๆลดนะครับ วิ่งฟืดๆเลยนะครับ เพราะแรงดันสูงอยู่แล้วนะ น้ำยาเขาไหลหาความเย็นอยู่แล้วครับ ก็ไหลฟิตฟิตฟิตเลยนะครับ โอเคดูเก็บสักพักนะครับ โอเค ตอนนี้ปล่อยให้น้ำยาไหลนะจาก คอยล์ร้อนนะครับ เข้าถังน้ำยาตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณ123 24 PSI นะครับ ต่อไปมันก็จะปิดเกจก่อนนะครับ ต่อไปก็จะทำการปั๊ม ใช้เครื่องแว็กนี่นะครับปั๊มนะครับคอมเพรสเซอร์ ปั๊มเข้าระบบแทนนะครับเพราะแรงดันเหลือต่ำแล้วนะครับ วาล์วถังก่อนนะครับ ยังไงต้องแช่น้ำแข็งนะครับ เพราะว่าเขาจะไหลหาความเย็น โอเค ให้อากาศถังกันนะฮะ เสียบปลั๊ก ต่อสายไฮเข้าท่ออัดนะครับ โอเคเปิด กดน้ำยาให้วิ่งมาหน่อยแล้วก็ปิด ตัวนี้ทีนะเราเปิดถังนะครับ โอเคเพื่อไม่ให้มีแรงอัดแรงดันเยอะนะครับ ตอนนี้เราก็เปิดเบาๆเอานะครับ ให้วิ่งทีละนิดนะครับ จะได้ไม่มีอันตรายเรื่องแรงดันนะครับ สีเหลืองเข้า โลนะครับแดงเข้าไฮนะครับ แล้วท่อสายไฮก็เข้าถังน้ำยาอีกที ขาดไม่ได้คือน้ำแข็งนะครับแช่น้ำเย็นเท่านั้นนะครับ โอเค โอเคแล้วก็ควบคุมให้ไหลน้อยไหลมากจากเกจเอานะครับ โอเค เดี๋ยวเก็บแป๊บนึงครับ จนกว่าจะหมดนั่นแหละครับ โอเค ตอนนี้ก็ดูดเก็บใกล้จะหมดแล้วเหลือ20 PSI นะฮะ โอเค ก็จนกว่าเขาจะหมดนะครับ ลองปิดดูก็ได้ฮะเหลือเท่าไหร่ ใกล้แล้ว ใครจะใช้นะครับ มาก็แวคคัมได้ดูดเก็บน้ำยาได้นะครับ ได้ทุกเบอร์นะครับ ขอให้มีใช้น้ำแข็งใช้น้ำเย็นช่วยนะครับไม่ใช้ไม่ได้ ไม่มีน้ำแข็งกับน้ำเย็นแต่น้ำแข็งดีที่สุดนะครับ เพื่อให้ถังเขาเย็น แว็กในตัวด้วยนะครับ โอเคทีนี้ก็ ปิดดูนะครับว่าหมดหรือยังนะครับ หมดแล้วนะครับเหลือหน่อยนึงไม่เป็นไร โอเคนี่หมดแล้ว หรือว่าหมดแล้วแล้วก็จะปิด วาล์วถังนะฮะ แล้วก็ปล่อยแรงดันที่เหลือ ออกนะครับ อาจจะมีค้างใน นี่อยู่ แต่ส่วนหนึ่งก็ โอเคแล้วก็หมุนสายออกนะครับ แค่นี้เป็นอันเสร็จนะครับ เก็บน้ำยา โอเค ระหว่างนี้เราก็ เตรียมสลับสาย เกจไฮต่อกลับนะครับที่เดิม ปิดเกจโลนะครับ โลเป็นไฮ ย้ายสายนะครับ สายไฮมาใส่ ตัวแวคคัมแทนนะครับ แล้วก็ทางน้ำยามา โอเค เปิดโลนะครับ แล้วก็เปิด ไฮ โอเค นี่ก็รอ อากาศในสายให้หมดนะครับ โอเค ติดตามตอนต่อไปครับ แล้วก็จะเปลี่ยนเป็น R32 นะครับ